สวัสดีครับ พบกับผมหมีเหงา Channel กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Genshin Impact กับ Event เส้นทางพิศวงวันที่สี่นะครับ อ่า เราจะอยู่ที่ ซิงฉี Village นะครับ ซึ่งเราจะมาหา ฮาริเชลคุยตรงนี้นะครับ ไป เราไปหากันเลยดีกว่า อ่า ตัวฮาริเชลที่เราต้องมาคุยจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ อึบอึบอยู่ตรงนี้เลยนะ มา เมื่อเราเจอแล้วก็คุยกันได้เลยนะครับ โอเค กูชาเซริโบยะ <laughs> ให้ทำอะไร อยากกินอะไรสักอย่างนะฮะ เปิดอ่านคู่มือ กูชา เซรี ศัพท์ที่เป็นประโยชน์ ผลไม้ ผลไม้ ของร้อน ที่แสดงถึงสี นี่ อ่า เซริโบย่าน่าจะเป็นสีแดง ผลไม้สีแดงเหรอ โอเค ผลไม้สีแดงนะครับ ลองส่งให้ดู ผลไม้สีแดง อ่า ผมลองส่งวอลเบอรี่ให้ดูนะฮะ ฮึบ ใช่ไหม ใช่ โอเค ไปถามเพื่อนของเขาต่อนะครับ ซึ่งเพื่อนของเขาจะอยู่ที่ อ่า บริเวณวูฟเฟนดอมนะ ให้เราวาร์ปไปได้เลยนะครับ โอเค อ่า ตัวของวูฟ อ่า ตัวของฮาริเชลที่เราจะมาคุยในวูฟเฟนดอมก็คือตรงนี้นะครับ ฮึบ เริ่มคุยได้เลย อ๋อ
早く。
ต้องเคลียร์สองตัวนี้ก่อน สามตัวนี้ก่อนฮะ สักครู่
岩山八九。
โอเค อ่า อยู่ในตัวหนึ่ง
よっ。
โอเค มา เคลียร์เสร็จแล้วเราก็มาคุยนะครับ มา มิมิโทโมะ อ่า ลาตาโบยาซาดา ลาตาโบยาซาดา มา ลาตาโบยาซาดานะครับ ของแข็ง อ่า ลาตา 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 ฮึบฮึบฮึบ หาคำว่าลาตาก่อนนะ นี่โบย่าลาตาลาตาโบย่า ต้องการของแข็งสีน้ำเงินนะครับ ไป เราก็ให้หาของแข็งสีน้ำเงินให้นะ ของแข็งสีน้ำเงินเหรอ เอ่อ เป็นอันนี้ก็ได้นะครับ ตัวของ เอ่อ นอติลูคัสเจดนะ ลองส่งให้ดูได้ไหม โอเค ได้นะครับ อุลตาโมซิดาดา โอเค อุลตาโมซิดาดานะ ฮึบ อุลตาโมซิดาดา นี่ อุลตาโมซิดาดา หลังกินอาหารกลางวันจนถึง ก่อนแสงพระอาทิตย์ตกดินนะฮะ ไป ซึ่งตัวของเฮอริเชลสุดแปลกจะอยู่ที่ ตรง Stone Gate นะครับ โอเคครับ เรามาถึง พื้นที่ที่เราต้องหาเฮอริเชลแล้วเนอะ ก่อนอื่นเราต้องทำการเปลี่ยนเวลานะครับ ซึ่งเวลาที่เราต้องการก็คือจะเป็นช่วงเวลาก่อนเที่ยงจนถึงเย็นนะครับ อ่ะ ผมจะเปลี่ยนเป็นบ่ายโมงแล้วกันเนาะ จริงๆตอนนี้ก็น่าจะหาได้นะครับ แต่เราอยากจะเปลี่ยนเวลาให้เพื่อนๆได้ดูนะ ว่าเวลาจะต้องเป็นประมาณไหนนะครับ มา พอเรา set up เวลาเสร็จเรียบร้อย เราก็เริ่มหาเฮอริเชลกันฮะ ซึ่งปกติแล้วเฮอริเชลจะอยู่ตรงนี้หนึ่งตัวเนาะ ผมจะไปหาที่เดิมที่ปกติเขาอยู่กัน อ่ะ โอเค อยู่ที่เดิมนะครับ มาถึงเจอแล้วก็จัดการได้เลย
難攻不落。
粉々よ、憲兵、王は立つ。わめきなさい。へい。ふっ。ジャッジメント。それ。
โอเค เรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้ของรางวัลวันนี้กัน ซึ่งของรางวัลวันนี้จะเป็น พิโมเจมหกสิบ แปนหนึ่งแปน แล้วก็เงิน หกหมื่น นะฮะ โอเคครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ หากใครชื่นชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook หมีเหงา Channel ด้วยนะ ซึ่งในเพจ Facebook ก็จะมีการไลฟ์เกมกันเกือบทุกวันเลย เพื่อนๆก็สามารถเข้ามารับชมพูดคุยกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับ
騎士と貴族のしきたりは似ているわ。
แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ
ただ、
สวัสดีครับ
騎士は小難しいところが簡略化されている。